สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดาวเด็ดพารวยครับ ผมอาจารย์ออสตักศิลานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปของ ดาวเด็ดพารวย เลขเด็ดรัฐบาลไทยนะครับ ก็ห่างหายไปจากหน้าจอ หลายเดือนเลยนะครับที่ไม่ได้มาออกอากาศนะครับ เนื่องจากติดภารกิจนะครับ ติดการเรียนการสอน ตอนนี้ก็มีเวลามาอัดคลิปมาแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวอีกสักครั้งนะครับ ผมชื่ออาจารย์ออสตักศิลาครับ เป็นอาจารย์สอนวิชาทักษะมหายุค ซึ่งจุดเด่นของวิชานี้นะครับเป็นศาสตร์ ตัวเลขแปดตัวโบราณนะครับ เป็น โหราศาสตร์ไทยแบบจันทรคติ ซึ่งจุดเด่นของวิชานี้ ก็จะมี บารมีสิบทัศของพระพุทธเจ้านะครับมาปรับเสริมดวงชะตา และมีหลักของจตุรงคโชคนะครับ มีแสงอัญมณี แสงอัญมณีก็คือ เราจะใช้แสงอัญมณีแบบไหนนะครับที่จะส่งเสริม ให้กับตัวเราส่งเสริมเรื่องของโชคลาภการเงิน เช่นในวันนี้นะครับในวันที่สิบหกนี้นะครับ อัญมณีที่จะส่งเสริมโชคลาภการเงิน ของวันนี้เลยนะครับผมแนะนำให้ท่านใส่อัญมณีที่เป็นสีส้ม เช่นบุษราคัมพลอยสีส้มนะครับ อัญมณีที่จะส่งเสริมเรื่องของโชคลาภนะครับให้เป็นพลอยสีฟ้าฟ้า อาจจะเป็น บุษอ่าเป็นพวกพลอยไพลินนะครับลองหามาใส่ดูนะครับ ส่วนนะครับ สีเสื้อผ้าอาภรณ์เราจะเลือกสีเสื้อผ้าอาภรณ์แบบไหนที่จะถูกโฉลกกับเรา ส่งเสริมเรื่องของโชคลาภในวันนี้นะครับในวันนี้ สีที่เป็นโชคลาภนะครับเป็นกระดุมพระนะครับ ได้แก่สีที่เป็นดาวพฤหัสบดีนะครับ สีส้มสีแสดสีน้ำตาล ลองทุกท่านนะครับลองเอา เอาสีที่ผมแนะนำนะครับมามาสวมใส่ดูนะครับ และสีที่เป็นเรื่องของกระตุ้นเรื่องของโชคลาภของ วันนี้เลยนะครับวันที่สิบหกนี้ เป็นสีฟ้านะครับพลอยสีฟ้าฟ้าไอ้เป็นเสื้อผ้านะครับเป็นเสื้อผ้าสีฟ้าด้วยนะครับ ส่วนสีที่ไม่ควรที่ผม แนะนำไม่ควรที่จะใช้นะครับที่เป็นอลิอลิคือค่าใช้จ่ายเป็นอุปสรรคเป็นหนี้สินนะครับ ก็ได้แก่สีแดง ส่วนอีกสีหนึ่งที่ไม่ควรจะใช้อย่างยิ่งเลยนะครับ เป็นกาลกินีแถมยังติดมรณะด้วยนะครับ ได้แก่สีชมพูนะครับสีชมพูนะครับ ส่วน แล้วยังมีเรื่องของหลักของ การตั้งชื่อนะครับวิชานี้ครับตั้งชื่อแบบไหนให้ถูกโฉลกกับเรา ให้ถูก ชื่อนี้ดีหรือไม่ดีอย่างไรสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ อ่าเป็นเรื่องของ ชัยภูมินะครับทิศทาง เอาวิชานี้สามารถที่จะเอา ทิศ ไหนดีไม่ดี มาจัดฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยของบ้านเลยครับเรียกว่าฮวงจุ้ยนะครับชัยภูมิ เช่นทิศของวันนี้นะครับทิศที่เป็นโชคลาภการเงินเนี่ย โชคลาภการเงินให้แก่ทิศเหนือนะครับ และทิศตะวันตกนะครับ ท่านอยากรู้นะครับอยากรู้อยากมาเรียนวิชานี้นะครับก็ สอบถาม ผมจะเปิดคอร์สสอนนะครับในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกหก นี้นะครับตรงกับวันเสาร์ เวลาเรียนก็ประมาณ สิบโมงครับถึงเที่ยงครับสองชั่วโมงนะครับ เรียนที่มูลมูลนิธินะครับตักกศิลาโหรานะฮะ สามารถสอบถามมาที่เบอร์ข้างล่างนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีหลักอีกหลายหลากหลายวิชาความรู้ที่ เปิดสอนอยู่นะครับ เช่นโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้น ภาคพยากรณ์ มีหลักเจ็ดตัวเก้าฐานโหรไทยหนูนะครับ เรื่องของพิธีกรรม วิธีอ่าเรียกว่าฮวงจุ้ยนะครับฮวงจุ้ยพระลักษณ์หน้าทองนะครับพระลักษณ์ และตระกูลพวกไพ่นะครับ ไพ่ ไพ่ออราเคิลไพ่ยิปซี และอีกหลากหลายวิชานะครับที่ผมไม่ได้พูดนะครับมันเยอะมากนะ มีทั้งออนไลน์ onsite เลยนะครับ สามารถสอบถามมาได้เลยนะครับ เราก็มาเข้าเรื่องของ หลัก วันนี้เลยนะครับเรื่องของตัวเลข ตัวเลขของวันที่สิบหก พฤศจิกายนนี้เลขทุกที่ทุกคนรอคอยนะครับ ผมก็จะใช้หลักวิชาของผมนะครับหลักของ โหราศาสตร์ไทยล้วนๆเลยนะครับ นอกจากนั้นผมก็จะใช้หลักของผมนะครับ หลากหลายวิชาที่ผมร่ำเรียนมาเอามาผนึก เอามาให้ตัวเลขกับทุกท่านนะครับ เอาเป็นว่าดวงแรกที่ผมจะให้นะครับ ช่วงเวลาที่ฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนี่ย จะออกเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกานะครับ มาชมดวงแรกนะครับ ผมให้เป็นดาว พฤหัสบดีแล้วครับ ดาวพฤหัสบดีนะครับ หรือดาวห้านะครับดาวห้า ดาวแห่งวิชาความรู้ครูบาอาจารย์นะครับ ดาวแห่งความเที่ยงตรงยุติธรรม สติปัญญา มีเหตุมีผลนะครับ ดวงแรกเลยนะครับ ส่วนดวงที่สองที่ผมจะให้นะครับ ผมให้ดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารนะครับ สามนะครับดาวอังคารสาม ดาวอังคาร หมายถึงความ กล้าแข็งขยันนะครับความขยันขันแข็งในการทำงานการต่อสู้ การเป็นนักรบนะครับ ธาตุลมนะครับทำอะไรรวดเร็วว่องไว นะครับดาวแห่งสงครามนะครับ ส่วนดวงที่สามนะครับ ดวงที่สามผมให้นะครับเป็นดาว ดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์หกนะครับ ดาวศุกร์หก ดาวแห่งการเงินความรักนะครับเป็นดาวแห่งกิเลส กิเลสสมบัติกิเลสกำหนัดนะครับเรื่องของ ชอบ ดื่มชอบกินนะครับชอบท่องเที่ยว ศิลปะศิลปินบันเทิงต่างๆนะครับดาวแห่งกิเลสนะครับให้เป็นดาวศุกร์หกสามดวงแล้วนะครับ สามดวงแล้วดวงที่สี่ผมจะให้นะครับ เอาละฮะ ดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์เจ็ดนะครับเจ็ด เขาบอกว่าโทษทุกข์ให้ทายเสาร์นะครับหมายถึงความทุกข์ ความคิดวิตกกังวลนะครับความเครียดต่างๆนะครับดาวเสาร์นะฮะ ต่อมาอีกดวงหนึ่งนะครับ อีกดวงหนึ่งที่ผมจะให้นะครับ อ่าให้ดาวเป็นดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์หนึ่งนะครับ หนึ่งคือหมายถึงพ่อหมายถึงยศศักดิ์นะครับยศศักดินาต่างๆ ความเป็นผู้นำต่างๆนะครับความเป็นผู้นำของดาวอาทิตย์ความร้อนแรงนะครับ ชอบเด่นชอบดัง ความทะเยอทะยานนะครับหมายเลขหนึ่งนะฮะ อีกดวงหนึ่งนะครับให้เป็นดาวจันทร์นะครับ ดาวจันทร์สองนะครับ สองหมายถึง นางฟ้านะความสวยงามความบริการ ความจโรเลนะครับ ความเป็นผู้หญิงครับเป็นเพศแม่นะครับความผู้หญิง หกดวงแล้วนะครับ ผมให้ดวงอีกดวงนึงแล้วกันดวงสุดท้ายนะครับ สวยเหลือเกินครับดาวศุกร์ไอ้ดาวพุธสี่นะครับ สี่หมายถึงคำพูดการเจรจานะครับคำพูดของเรานี่แหละใครมีดาวพุธเด่นๆก็จะพูดเก่งพูดจา มีมนุษยสัมพันธ์ดีเข้ากับคนผู้อื่นได้ง่ายนะครับ ทั้ง ดาวนี่คือดาวเด็ด ของ รัฐบาลไทย งวดวันจันทร์วันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้นะครับ ส่วนดาวเด็ดพารวย สามดวงที่ผมจะมอบให้นะครับ ผมให้เป็นดาว พฤหัสห้านะครับ วิธีการเล่นก็ท่านก็เอาห้าเนี่ยฮะ ห้านะครับก็มาจับ เจ็ด ห้า ห้าหกห้าสาม ห้าเจ็ดนะครับ ห้าหนึ่งห้าสองห้าสี่นะฮะ ส่วนดาวเด็ดอีกดวงหนึ่งที่ผมจะมอบให้นะครับ ดาวศุกร์นะครับ ท่านก็เอาศุกร์นะครับดาวศุกร์ของผมเนี่ยไปจับเลยนะครับศุกร์ ศุกร์ ก็คือหกนะครับหกสามหกห้าหกสาม หกสองหกเจ็ด หกหนึ่ง หกสี่นะครับ อีกดวงหนึ่งนะครับที่ผมจะให้นะครับ เป็นดาวอังคารนะครับสามนะครับสาม ก็เอาสามนะครับสาม มาจับ ส่วนที่เหลือนะครับก็สามสองสามเจ็ด สามหนึ่งสามสี่นะครับ ก็ ส่วนท่านผู้ชมนะครับที่ชอบนะครับ เลขอื่นนะครับนอกจากเหนือจากนี้นะครับ ดาวเด็ดนะครับท่านก็เอาตัวอื่นมาจับเพิ่มนะครับเช่นเช่นจะชอบเจ็ดนะครับท่านก็จะเอาเจ็ดมาจับเพิ่มเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่นะฮะ ส่วนผมก็จับให้สามชุดนี้นะครับตัวเด่นของผมนะฮะ หรือเป็นดาวเด็ดพารวยของงวดวันจันทร์ที่สิบหกนี้ หรือท่านจะเอาตัวเลขของอาจารย์ท่านอื่น ของตากศิลานะครับ อาจารย์แอ้นะครับอาจารย์ยาอาจารย์โต้งอาจารย์แป๊ะนะครับ ท่านไปดูคลิปของท่านนะครับ แล้วก็ เอาตัวเด่นของท่านมาจับกับของผมร่วมด้วยได้นะครับ โอเคนะครับอันแคปจอไปเลยนะครับ หนึ่งสองสามนะครับโอเควางแล้วนะครับ ส่วนท่านผู้ชมทุกท่านที่สนใจนะครับ สนใจที่จะเข้า ร่วมกลุ่มของผมนะครับผมจะมีการวางตัวเลขของผมนะฮะ ในกลุ่มนะครับจะมีหวยฮานอยลาว รัฐบาลไทยนะครับ อยู่ในกลุ่มผมจะวางให้ทุกๆวันนะครับ ชอบตัวเลขของผมก็เข้ามานะครับเข้ามา โดยมีเข้ามาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับแต่มีเงื่อนไข ของกลุ่มอยู่นะครับ สามารถเข้ามาที่เบอร์โทร แอดไลน์มาที่ ไอ ดี ออสนนทพัฒน์นะครับ จะมี อยู่ข้างล่างนี้ครับผมจะจดชื่อชื่อออสนนทพัฒน์นะครับ ไอ ดี นะครับหรือเบอร์โทรผมผมก็ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า หก สาม เก้า เจ็ดครับหรือหรือติดต่อมาที่อ่ารายการโหราพารวยข้างล่างครับจะมีแอดมินคอย ช่วยเหลือท่านให้เข้ากลุ่มมาครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขออวยพร ให้กับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มีความสุข โชคดีรวยๆนะครับกับตัวเลข คลิปรัฐบาลไทยของผมนะครับ โชคดีกันทุกท่านนะครับ รวยๆเฮงๆปังๆเจอกันใหม่อ่าอย่าลืมนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องลาทุกท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ของคลิปรัฐบาลไทยงวดหน้านะครับสวัสดีครับผม